ต่อมานะครับการบ้าน 8 ข้อ 1 นะครับ ออกแบบเครื่องคิดเลขโดยใช้ LCD นะครับ แบบ I2C แล้วก็เป็นคีย์บอร์ด 4x4 ครับ อันนี้ก็จะมีเพิ่มฟังก์ชันเป็นบวกลบคูณหาร sin cos tan log ยกกำลัง square root 1ส่วน x absolute และอย่างอื่นนะครับ ก็ต้องมีปุ่ม toggle เปลี่ยนหน้าปัดคีย์บอร์ดครับ ขยายคีย์บอร์ดได้มากกว่า 4x4 ก็อย่างแรกก็มาดูนะครับที่โค้ดนะครับ ก็คือ include ก็เรียกใช้ library ปกติครับ digital อันนี้ก็เป็นสร้าง object LCD นะครับที่ 0x27 ครับ ขนาด 16 คอลัมน์ 2 แถวนะครับ ต่อมาก็ define constant delay key 30 ก็คือตั้งกำหนด delay ปุ่ม 30 นะครับ อันนี้ก็ no key ครับ ก็คือไม่มีปุ่ม อันนี้ก็เป็น byte key 4คูณ4 16 16 ก็คือเก็บ mapping นะครับ คีย์บอร์ด keypad ในขนาด4คูณ4แล้วก็ byte com key 4คูณ4ครับ ก็คือสแกนแถวของ key ครับ ต่อมา string src เท่ากับนี่นะครับ ก็คือเก็บข้อความครับ หรือตัวเลขที่กดเข้ามา แล้วก็ float ds 31นะครับ ก็คือเก็บค่าตัวเลขที่ pass ออกมานะครับ แล้วก็ char op 31ก็คือเก็บตัวเลขเครื่องหมายบวกลบคูณหารครับ int op multi นี่ครับก็คือตัวนับจำนวนเครื่องหมายคูณหารหรือแล้วก็บวกลบครับ Int mode เท่ากับ0ก็คือโหมดทำงานนะครับ อันนี้จะมีโหมด0ก็คือ normal โหมด 1 ก็คือ tang แล้วก็โหมด3โหมด 2 ก็คือ log หรือยกกำลังครับ โหมด 3 ก็เป็น square absolute นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาก็ string current function ครับ เก็บฟังก์ชันปัจจุบันที่เลือกครับ เช่น sin cos ครับ แล้วก็ bool mode just change เท่ากับ false ครับ ก็คือ true ถ้าเพิ่งเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือใช้เคลียร์จอครับ เสร็จแล้วก็ void init key 4คูณ4นี่ก็คือ map ปุ่ม key ครับ ให้เป็น ASCII ครับ เสร็จแล้วก็ key 4คูณ4ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ก็เป็น no key clear หารคูณลบ no key 7 อันนี้ก็เป็นแต่ละแถวนะครับ แถวแถวแถว ก็ตามนี้ครับ ต่อมาก็เป็น byte ASCII นะครับ เท่ากับ no key column row i ครับ แล้วก็นี่ for i เท่ากับ 0 นะครับ i น้อยกว่าเท่ากับ 3 i บวกบวกครับ ก็ loop ทีละแถว เสร็จแล้วก็ row เท่ากับ com key 4คูณ4ครับกำหนดค่า row แล้วก็ port c ครับ ส่งไปที่ port c แล้วก็ row เท่ากับ row shift ไปทางขวา 4 บิตนะครับ เสร็จแล้วก็ delay ครับ แล้วก็ col pin c 0 x f 0 0 f นะครับ 4 บิตล่างอ่าน แล้วก็ if key 4คูณ4 row column ไม่เท่ากับ no key นะครับ ก็คือถ้ามีปุ่มกดให้ แต่นี้จะเป็น if นี่ถ้าเป็นมีปุ่มกดนะครับ แล้วก็ S A S C I L L I I นะครับ เท่ากับหาร แล้วก็เบรกครับ แล้วก็ if mode เท่ากับ 0 key 4คูณ4 row column นะครับ ก็คือโหมด 0 ใช้ mapping ปกติ แล้วก็ else if mode เท่ากับโหมด 1 นะครับ โหมด 1 ก็ที่เคยบอกไปก็เป็น sin cos division ครับ แล้วก็ if row เท่ากับ 0 x 7 0 7 and column เท่ากับ x 0 x 0 d นะครับ ก็คือเป็นปุ่ม sin อันนี้ก็เป็นปุ่ม cos อันนี้ก็ปุ่ม division ครับ เสร็จแล้วก็ else s c A S C I I เท่ากับ key 4คูณ4 row column นะครับ ต่อมานี้เป็นโหมด 2 ครับ โหมด 2 ก็เป็น tan log power by ก็คือยกกำลังครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ส่วนนี้โหมด 3 ครับ ก็ square root absolute นะครับ invert ก็เหมือนเดิมครับ เขียนเหมือนเดิม ต่อมาก็ break แล้วก็ return ครับ แล้วก็ byte read key 4คูณ4นะครับ ก็คือฟังก์ชันอ่านปุ่มกดครับ แล้วก็ byte m key 1ลูกน้ำ key นะครับ ก็คือ y 1 key เท่ากับ in key 4คูณ4ก็คืออ่านปุ่มนะครับ แล้วก็ m key 1เท่ากับ key เสร็จแล้วก็ if key ไม่เท่ากับ no key ถ้ามีการกดปุ่มก็จะ delay ครับ เสร็จแล้วก็เมื่อ key เท่ากับ key in อ่านอีกครั้งนะครับ อ่าน key อีกรอบ if key เท่ากับ m key 1ครับ ถ้ายังกดอยู่ก็ y 1 key in key 4คูณ4นะครับ แล้วก็ if key เท่ากับ no key ก็คือรอจนปล่อยปุ่มแล้วก็เบรกครับ อันนี้ก็เป็น delay อ่าน delay แล้วก็ key เท่ากับ in key 4คูณ4แล้วก็ if key เท่ากับ no key นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็เบรก return mkey 1ครับ ต่อมาครับ void lcd display byte row byte column string mess นะครับ ก็คือฟังก์ชันแสดงข้อความบน LCD ครับ ที่ตำแหน่ง row และ column นะครับ ก็ lcd set cursor column แล้วก็ row ครับ ก็คือกำหนดตำแหน่ง cursor นะครับ ส่วนนี้ก็คือ LCD print ก็คือพิมพ์ลงจอครับ อันนี้ float cal 2 num นะครับ float num 1 float num 2 char op นะครับ ก็คือฟังก์ชันคำนวณเลข 2 นะครับ If op เท่ากับคูณนะครับ ก็เป็น return 1 คูณ num num 2ครับ ถ้าคูณก็ให้คูณครับ ส่วนนี้ก็เป็นถ้าบวกก็ให้บวก อันนี้ก็เป็นลบครับ อันนี้ก็เป็นหาร แล้ว return 0ครับ ต่อมาก็ void shift num ครับ float คูณกับ array แล้วก็ int pos ครับ ก็คือฟังก์ชันเลื่อนตัวเลข array ไปทางซ้ายครับ แล้วก็ for int i เท่ากับ pos แล้วก็ array นี้นะครับ ก็คือ loop จนกว่าจะเจอครับ แล้วก็ array เท่ากับ array บวก1ครับ ย้ายไปทางซ้าย แล้วก็ void shift char char คูณ array int pos นะครับ ก็คือฟังก์ชันเลื่อนอักขระใน array ไปทางซ้ายครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม loop จนได้นี้ครับ เสร็จแล้วก็ย้ายค่า เหมือนเดิม ส่วนนี้คือฟังก์ชันเคลียร์ค่า string นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ int find char ก็คือฟังก์ชันค้นหาตำแหน่งนะครับ find แล้วก็ for int i เท่ากับ 0 ครับ i น้อยกว่าเท่ากับ str นะครับ แล้วก็ i บวกบวกก็คือไล่ตรวจแต่ละตำแหน่งครับ แล้วก็ถ้าตรวจเจอก็คือคืนไปครับ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าไม่เจอก็เป็น return เท่ากับลบ1ครับ อันนี้ก็ int min not negative ครับ int num int num 2ครับ ฟังก์ชันตรวจหาค่าต่ำสุดที่ไม่เป็นลบ1ครับ ถ้า num เท่ากับลบ1นะครับ ก็คือจะใช้ num 2ครับ แต่ถ้า num 2เท่ากับลบ1ก็จะใช้ num 1ครับ สลับกัน หรือถ้าไม่มีลบ1ก็เลือกค่าที่น้อยกว่าครับ ต่อมาก็ void sort equation นะครับ ก็คือฟังก์ชันแยกสมการออกเป็นตัวเลขกับตัวดำเนินการครับ นี่ก็มา char temp 61ครับ ก็คือ buffer เก็บตัวเลขเป็น string ครับ แล้วก็ int i เท่ากับ 0 j เท่ากับ 0 k เท่ากับ 0 แล้วก็ l เท่ากับ 0 นะครับ เป็นตัวเลข index แล้วก็ op multiplication นะครับ ก็คือ reset ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น reset บวกลบครับ อันนี้ reset คูณหารครับ ต่อมาก็ for i เท่ากับ 0 i เท่ากับ i น้อยกว่าเท่ากับ src length i บวกนะครับ ก็คือไล่ทุกตัวใน string src ครับ แต่ถ้า src เป็นตัวเลขหรือทศนิยมนะครับ ก็นี่ครับ แล้วก็ temp เก็บไว้ใน temp ครับ ต่อมาก็ else if ก็คือถ้าเป็น operator นะครับ บวกลบคูณหาร ก็จะเป็น เป็นนับจำนวนครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เก็บ operator ลงใน array นะครับ เสร็จแล้วเราก็แปลงเลขจาก temp เป็น float ครับ เก็บไว้ใน ds แล้วก็ clear string ครับ clear temp แล้วก็ reset ตัวนับครับ j เท่ากับ 0 ตอนนี้ก็ else ds ก็คือแปลงตัวเลขสุดท้ายลงเก็บลงใน ds เหมือนเดิมครับ แล้วก็ปิดท้าย array แล้วก็ปิดท้าย operator ครับ อันนี้ก็ void calculator calculate ก็คือฟังก์ชันคำนวณตามลำดับความสำคัญนะครับ ก็เป็น int เท่ากับ i เท่ากับ int i เท่ากับ 0 pos เท่ากับ pos 1 pos 2 pos ครับ นี่ก็ while 1คำนวณคูณหรือหารนะครับ ก็คือหาตำแหน่งคูณกับหารครับ เสร็จแล้วก็เลือกจำนวนจริงนะครับ ตำแหน่งที่เจอ เมื่อ pos เท่ากับ1ลบ1นะครับ ก็คือไม่เจอ ก็ออกจาก loop ครับ ต่อมาก็ ds pos ครับ ก็คือคำนวณผลลัพธ์นะครับ แล้วก็เลื่อน array ของนี้ของเป็นตัวเลขนะครับ ส่วนนี้เป็นเลื่อน array ของ operator ครับ i เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็ while op plus minus ก็คือคำนวณบวกลบนะครับ อันนี้ก็เป็นบวกลบ ถ้าเจอบวกลบ ก็คำนวณนะครับ แล้วก็เลื่อน array ของตัวเลข แล้วก็ตัว array ของ operator ครับ ส่วนนี้ก็เป็นลดจำนวน operator บวกลบ แล้วก็ i เท่ากับลบ1ครับ i บวกบวก เสร็จแล้วก็ string space byte m num นะครับ ก็คือฟังก์ชันสร้าง string ที่มีช่องว่าง m num ในช่องนะครับ string mask เท่ากับนี่นะครับ ก็ for byte i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า m num i บวกบวก mask บวกนะครับ ก็คือเติม space ทีละช่อง แล้วก็ return ค่า string ครับ อันนี้ก็เป็น void lcd float นะครับ ก็คือฟังก์ชันแสดงเลขทศนิยมบน LCD นะครับต่อมาก็เป็น string lcd mask string m num 2นะครับ ก็คือแปลง float เป็น string ทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ แล้วก็ lcd mask เท่ากับ space 16 นะครับ บวก lcd mask ก็คือเติมช่องว่างด้านหน้า แล้วก็ปั๊บก็คือเอาเฉพาะ 16 ตัวท้ายครับ แล้วก็แสดงผล LCD ครับ ต่อมา unsigned int scan เท่ากับ 0 ก็คือเก็บตัวแปรค่าปุ่มที่กดนะครับ แล้วก็ void setup ฟังก์ชัน setup ครับ port อันนี้เป็น port C เป็น output นะครับ เป็น output นะครับ Int key 4คูณ4นะครับ ก็คือเรียกฟังก์ชัน keypad ครับ แล้วก็ LCD begin ครับ ก็คือเริ่มต้นทำงานของ LCD แล้วก็ LCD backlight ก็คือเปิด backlight ของจอนะครับ ต่อมาก็ void loop นะครับ ก็คือฟังก์ชัน loop ในการทำงานตลอดเวลาก็จะเป็น scan ก็คือ read key 4คูณ4อ่านปุ่มกดนะครับ แล้วก็ if scan ไม่เท่ากับ no key ถ้ามีปุ่มกดก็ if scan เท่ากับปุ่มเคลียร์นะครับ ก็คือจะเคลียร์ข้อความออกให้หมดครับ ส่วนนี้ก็เป็น current function นะครับ เคลียร์ฟังก์ชันปัจจุบัน แล้วก็ LCD clear คือเคลียร์จอครับ Mode change mode just change เท่ากับ false ก็คือ reset flag mode นะครับ อันนี้ก็เป็น else if scan เท่ากับเท่ากับ ถ้ากดปุ่มเท่ากับนะครับ ก็จะเป็น LCD clear ล้างหน้าจอ แล้วก็ if current function ไม่เท่ากับ ถ้าไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็น float num เท่ากับ src to float นะครับ ก็คือแปลง string เป็น float ครับ เสร็จแล้วก็เป็น float result ครับ ก็คือเก็บตัวแปรผลลัพธ์ครับ If current function เท่ากับ sin result sin เท่ากับ นี่ก็คือคำนวณองศาไซน์นะครับ แปลงจากองศาไปเรเดียนครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน cos tan log square root absolute แล้วก็ inverse นะครับ ก็คำนวณเหมือนเดิมครับ ตามความรู้ ต่อมาก็ LCD display นะครับ ก็คือแสดงฟังก์ชันบวกค่า input นะครับ LCD float 1 0 result ก็คือแสดงผลลัพธ์ครับ แล้วก็ src string result ครับ ก็คือเก็บผลลัพธ์ input ใหม่ครับ แล้วก็ current function ก็คือเคลียร์ล้างนะครับ แล้วก็ else LCD display ก็คือแสดงสมการปกตินะครับ แล้วก็ if mode เท่ากับ 2 and src index นะครับ ก็คือตรวจสอบเลขยกกำลังครับ แล้วก็หาว่าเรามีเลขยกกำลังไหมครับ เสร็จแล้วก็แยกฐานครับ อันนี้ก็เป็นแยกเลขยกกำลังครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น float base ก็คือแปลงเลขฐานเป็น float นะครับ อันนี้ก็แปลงเลขยกกำลังครับ อันนี้ก็แปลงคำนวณเบสแล้วก็ยกกำลัง exponential ครับ เสร็จแล้วก็แสดงผลลัพธ์แล้วก็ string ครับ อันนี้ else LCD display ก็คือถ้าไม่มีเลขยกกำลังก็แสดงให้มันเป็น error นะครับ แล้วก็เคลียร์ครับ Else sort equation นะครับ ก็คือแยกสมการเป็น ds กับ operator ครับ ก็เป็น calculate แสดงคำนวณนะครับ LCD float ก็คือแสดงผลลัพธ์แล้วก็เหมือนเดิม string ครับ เก็บผลลัพธ์ แล้วก็ else if scan เท่ากับหารนะครับ เปลี่ยนโหมด นี่ก็เป็นโหมดเท่ากับโหมดบวก1นะครับ ก็จะเป็นหมุนโหมดไปเรื่อยครับ LCD เคลียร์ล้างข้อความแล้วก็เคลียร์ข้อความครับ ต่อมาก็เป็น current function ก็เคลียร์ฟังก์ชันครับ โหมด just change to เท่ากับ true ก็คือ flag เพิ่งเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็ LCD display ก็คือแสดงผลโหมดนะครับ if mode เท่ากับ 0 LCD display 1 0 normal นะครับ ก็คือแสดง normal mode นะครับ นี่ก็เป็น else if mode เท่ากับโหมด 1 แสดงเป็น sin cos tan โหมด 2 เป็นแสดงเป็น tan log ยกกำลังครับ โหมด 3 ก็เป็นแสดง square root absolute แล้วก็ invert ครับ else ถ้ากดปุ่มอื่นแล้วจะเป็น if mode just change ก็คือเคลียร์จอถ้าเพิ่งเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็ if mode เท่ากับ 1 ถ้าเป็นโหมด 1 ก็จะเป็น sin cos แล้วก็หาร แล้วก็ if scan เท่ากับ s หรือ scan เท่ากับ c นะครับ ถ้ากด sin หรือ cos ครับ ก็จะล้างจอครับ เสร็จแล้วก็ current function scan เท่ากับ s ก็จะกำหนดฟังก์ชันนะครับ เสร็จแล้วก็ LCD display ก็แสดงฟังก์ชันบวก แล้วก็ else if scan เท่ากับ d ถ้ากด d นะครับ หรือเป็น division ครับ ก็จะเป็น else src บวก char ก็คือเพิ่มตัวเลขครับ if current function ไม่เท่ากับนี่นะครับ แล้วก็ else LCD แสดงผลลัพธ์ครับ นี่ก็เป็น else if อันนี้เป็นโหมด 2 นะครับ อันนี้ก็เป็น t tan หรือ log ครับ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ส่วนนี้อันนี้จะเป็น tan log อันนี้จะเป็น power by นะครับ ก็คือยกกำลังครับ ก็เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็อันนี้โหมด 3 ครับ ก็จะเป็น Q A หรือ I ครับ ก็เป็นอะไรนะ square root absolute แล้วก็ invert นะครับ ก็พิมพ์คล้ายๆเดิมนะครับ Q ก็เป็น square root A ก็เป็น absolute I เท่ากับ invert นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นถ้าเป็นตัวเลขหรือเครื่องหมายนะครับ ก็เป็น if current function ไม่เท่ากับนี่นะครับ ก็ LCD display แล้วก็ else แสดงผลลัพธ์ครับ นี่ก็ else เมื่อโหมด 0 เท่ากับ normal นะครับ เพิ่มตัวเลขแล้วก็เครื่องหมายครับ ก็จะเป็น if current function ไม่เท่ากับนี่ครับ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ปกติครับ ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้เป็นเครื่องคิดเลขเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เครื่องคิดเลขมี เปลี่ยนโหมดได้นี่ครับคือเป็นโหมด แล้วก็มีบวกลบคูณหารครับที่โหมดแรก แล้วก็ มี sin cos tan ครับเช่น sin 4นะครับ แค่นี้ แล้วก็ cos 4แล้วอันนี้เป็นหารนะครับ ได้เท่านี้ แล้วก็โหมดต่อไปครับ เป็น log กับ power ครับ แล้วก็ต่อไปเป็น square root นะครับ แล้วก็ absolute แล้วก็เป็น invert นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ